สวัสดีเพื่อนๆ Summoners War นะครับผมวันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมก็คือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองเดี๋ยวไปดูว่าทำอะไรกันมั่งนะครับผมแล้วก็จะได้รางวัลเป็นอะไรมั่งนะครับผม อันแรกนะก็คือเข้าด่านในเรื่องบวกกับบอสปัตตภีนะ20 ครั้งนะครับผมก็จะเสร็จแล้วภารกิจหนึ่งแล้วก็ต่อไปก็เป็นการเล่นด่านไครอสนะครับผม20 ครั้งก็จะผ่านอีกภารกิจหนึ่งส่วนภารกิจต่อไปคือการเข้าเล่น Arena World Arena บวกเนื้อหากิลนะครับผมอันนี้10 ครั้งนะครับผมก็จะผ่านอีกภารกิจหนึ่งส่วนภารกิจต่อไปนะครับก็คือการเล่น บอสปัตตภีหรือว่าหลุมมิติให้ครบ 20 ครั้งก็จะผ่านอีกหนึ่งภารกิจนะครับผมวันหนึ่งก็จะมี 4 ภารกิจให้เราทำ ซึ่งจะรีทุกๆ 4 ทุ่มนะครับผมซึ่งมาดูกันว่าของรางวัลเป็นอะไรนะซึ่งวันหนึ่งเราสามารถทำได้ 3 ภารกิจก็ได้นะเพื่อนๆก็จะได้ครบของรางวัลในวันนั้นนะไปครบเลยนะครับผมภารกิจวันนี้ก็จะมีเสร็จภารกิจหนึ่งนะก็จะได้มานา100,000แล้วก็เสร็จ 2 ภารกิจได้สายฟ้า 100 แล้วก็เสร็จ 3 ภารกิจได้หินมโน 50 นะครับผมซึ่งภารกิจแต่ละวันของรางวัลมันจะเปลี่ยนทุกวันนะก็จะบอก อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วน กิจกรรมช่วงที่2นะก็ผ่านภารกิจกี่ครั้งนะครับผมเมื่อครบ 5 ครั้งจะได้คูณ EXP นะ24 ชั่วโมงนะครับผมส่วน 10 ครั้งก็ได้หินโบราณ 20 15 ครั้งก็ได้สกอร์3ท่านะไฟลมน้ำแล้วก็ 20 ครั้งก็จะได้หินโบราณ 30 แล้วก็ 25 ครั้งนะครับผมก็ได้สกอร์แสงมืดส่วน 30 ครั้งก็จะได้ หินหลอมไป 1 ก้อนนะครับผมส่วนภารกิจนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนก็อย่าลืมไปทำกันอ้อมีวิธีเร่งรัดให้นะครับผมซึ่ง เพื่อนๆอาจจะลืมมาตีหรือว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วอย่างนี้เราก็ เข้าไปที่ตี arena ก็ได้นะตีใครนะผมตีใครสุ่มๆให้ดูแล้วได้ครับ1ครั้งนะครับผมเมื่อกี้ผม arena ตีไป1ครั้งใช่ไหม เข้ามาปุ๊บโอ้ยเล่นนานจังไม่มีเวลากดยอมแพ้ไปแล้วผมจบการต่อสู้เลยไปดูกันว่ามันจะได้เป็น2ครั้งหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเราใช้วิธีนี้ก็ได้นะผมโอ้โหโทษทีครับผมกดผิดครับ ไปที่ อีเวนต์ครับผมแล้วก็ไปหน้ากิจกรรมเมื่อกี้กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ก็นี่นะก็จะเป็น2ครั้งแล้วนะเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องชนะนะครับผมเรากดเข้าไปแล้วกดยอมแพ้ก็ได้นะทุกด่านที่กดเข้าไปหรือว่ากดยอมแพ้เราก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆก็ใครที่แบบว่าอะไรนะเวลาไม่มีหรือว่ากิจกรรมใกล้หมดแล้วใกล้รีแล้วใกล้4 ทุ่มแล้วก็ไปใช้วิธีนี้ได้นะครับเพื่อนๆก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ